ทำตาสองชั้นควรจะทำกี่มิลดีคะคุณหมอ บางคนนะมาปรึกษาหมอเสร็จแล้วก็บอกเสร็จสรรพเลย คุณหมอคะขอ 8 มิลขอ 9 มิลขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมอต้องบอกเลยนะว่าการทำตาสองชั้น มันไม่ใช่ว่าทุกคนทำ8 มิลจะได้ชั้นตาเนี่ยสูงเท่ากันหมดนะคะ มีเงื่อนไขหลายอย่างมากเลย หนังตาส่วนเกิน การลืมตาเยอะน้อยต่างกันไหมหรือว่าขนาดของเบ้าตาเล็กใหญ่ พวกนี้ต่อให้หมอวาด 8 มิลมาเหมือนกันน่ะชั้นตาที่ได้ก็ไม่เหมือนกัน อยากให้เอารูปมาให้ดูดีกว่าว่าอยากได้ชั้นตาประมาณนี้นะคะคุณหมอแล้วหมอจะช่วยกะให้นะคะ ถามว่าหมอวาดกี่มิลหมอวาดประมาณ 6-7 มิลไม่เกินนี้ ถ้าใครบอกขอธรรมชาติมากๆให้ 5 มิลแต่ว่าจะไม่ไปถึง 8 มิล 9 มิลอันนั้นอ่ะมันเกินความสูงของชั้นตาของคนไทยหรือคนเอเชียไปนะคะ ธรรมชาติของเราเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้มันมีกระดูกอ่อนอยู่ตรงเปลือกตาอยู่ข้างในนะเป็นกระดูกอ่อนเป็นแผ่นๆนะเป็นตัวกำหนดชั้นตา คือคนที่มีชั้นตาธรรมชาตินะคะ เขาจะมีความสูงของชั้นตาประมาณไอ้กระดูกตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำชั้นตาให้มันสวยอ่ะเราก็ควรเลียนแบบธรรมชาติ การที่เราไปฝืนมันคือทำให้มันสูงกว่ากระดูกอ่อนตรงเนี้ยมันจะทำให้ไปล็อกกับการลืมตาข้างบน แล้วคนไข้จะลืมตาไม่ได้ ก็กลายเป็นตาหอยแครงตามมาแบบนี้ลืมตาไม่ขึ้นเพราะทำสูงเกิน ถ้าคนไข้อยากทำสูงแล้วหมอจะทำยังไง เมื่อก่อนหมอก็เคยทำสูง แล้วก็รู้แล้วว่ามันไม่ work เมื่อก่อนนี่คือเมื่อ 10 ปีนะ การทำให้ชั้นตาสูง ถ้าคนไข้มา request จริง ๆ หมอจะตัดหนังตาให้เยอะหน่อย แต่ไม่ถึงกับตึงจนหลับตาไม่สนิทนะ แล้วก็บอกเขาตามตรงเลยว่าทำได้เท่านี้แหละ ถ้าสูงกว่านี้ไม่สวยนะ แล้วก็บอกด้วยว่าอยากทำก็ทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาแก้ บางทีคนไข้เองก็เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้แค่ไหน เขาก็แค่อยากสวยเฉยๆนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนไปปรึกษาหลาย ๆ ที่เนี่ยจะบอกว่าการที่สมมตินะไปบอกหมอว่า คุณหมอคะขอ 8 มิลแล้วบอกทุก ๆ ที่แบบนี้นะ หมอแต่ละที่อ่ะเขาวาดรูปไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ8 มิลของคลินิก A กับ 8 มิลของคลินิก B ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าวิธีการวาดรูปของหมอหมอวาดตอนนอน บางคนวาดตอนนั่ง บางคนดึงหนังตาตึงแล้วค่อยวาด บางคนไม่ต้องดึงตึงแล้ววาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ยไม่มีเทคนิคไหนที่ถูกหรือผิด แล้วแต่ว่าคนทำอ่ะถนัดยังไงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะห้ามเด็ดขาดเลย อย่าบอกหมอว่าอยากได้ตากี่มิล เอารูปมาให้ดูก็พอ แล้วก็ถามหมอว่าทำอย่างเงี้ยได้ไหม
Dr.Vii Aesthetic Clinic.